สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาซ่อมเครื่องซักผ้าอีกแล้วนะครับ เคสนี้คืออาการท่อน้ำเดน ไม่เดนน้ำนะครับ ก็เลยเราก็มาถอดฝาหลังออกก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็ถอดมอเตอร์เปิดปิดท่อน้ำเดนออกมาเช็คก่อนนะครับ ว่ามอเตอร์มันพังหรือเปล่าครับ
เทสมอเตอร์กันนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ เปิดปิดท่อน้ำเดนนะครับ
ครับแล้วก็ท่อเราก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะมา test กันว่ามันใช้ได้
ต่อไปเราก็หาสายไฟเก่าๆก็ได้ครับ สายที่มีปลั๊กเก่าๆครับ เอามาต่อเข้ากับขั้วของตัวมอเตอร์เนี่ยครับ
อ๋อเป็นขั้วสองขั้วนี่ เป็นขั้วลายขั้วหนึ่ง เราก็ไป test เสียบดูว่า
มอเตอร์ตัวนี้มันใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ
ดึงลวดใช้ได้ไหม
ก็คือต่อสายไลน์กับสายนิวตันเข้าไปได้เลย เนี่ยครับ ต่อไปเราก็มา test ดูเลยครับ อันนี้ก็สังเกตดูตรงเส้นลวดนี่ครับ ว่ามันดึงหรือเปล่า ถ้าเกิดมันดึงก็แสดงว่ามอเตอร์มันใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดสายมันไม่ดึงเข้าก็แสดงว่ามอเตอร์มันเสียครับ อันนี้เสียบปลั๊กเข้าไปเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติ แล้วเราก็ไปหาสาเหตุอื่นครับว่า เพราะอะไร น้ำเดนมันถึงไม่ออก
ตัวเนี้ย
เป็นก้านพลาสติกนะครับ
จะไปดึงก้านตัวเนี้ยนะ มันจะไปดึงก้านวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วเปิดปิดนะท่อน้ำเดน ตัวนี้ ลวดเส้นนี้เนี่ย ลวดเส้นนี้เป็นมอเตอร์เส้นนี้มันจะไปดึงก้านตัวนี้ ก้านตัวนี้ไปเปิดวาล์วน้ำเดนตรงนี้ ให้น้ำมันเดินออก ใช้ได้ สายพานจะหย่อน สายพานมันหย่อนไปนิด ลืมถอดเลย
ต่อไปเราก็มาเปิดฝาวาล์วตรงวาล์วเปิดปิดดูนะครับ ว่ามันมีอะไรไปตันหรือเปล่า ตัวนี้เป็นวาล์วท่อน้ำเดนนะครับ แกะดูว่าข้างในมันมีอะไรไปติดหรือเปล่า อาจจะมีเศษอะไรไปติดคาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจต้องเปิดดูก่อน ตอนนี้คือเศษหญ้านะครับ ที่เอามาจากข้างในท่อนะครับ คือท่อข้างในมันตันทำให้น้ำมันไม่ไหลครับ เพราะว่าตอนนี้น่าจะเกิดจากเวลาเราซักเครื่องซักผ้าเราเครื่องซักผ้ามันไม่ได้ล้างครับ มันมีเศษหญ้าเศษอะไรที่มันตก ตะกอนมาจากการซักของเราครับ บางทีถ้าเกิดเครื่องซักผ้าเราไม่ได้ล้างบ่อยๆนะครับ เศษพวกเศษหญ้าเศษสิ่งสกปรกต่างๆ มันก็ตกตะกอนลงมาข้างล่างครับทำให้มันอุดตันท่อเดนได้ครับ ทำให้น้ำมันไม่เดนออก มันไปอุดรูน้ำเดนไว้นะครับ
ไหนๆก็ เปิด
อันนี้ก็คือจะตั้งสายพานใหม่นะครับ
สายพานใหม่เลย รอมาตั้งสายพาน
เพราะว่าดูแล้วสายพานมันหย่อนเกินไปนะครับ ไหนๆก็ได้ถอดแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ทำการตั้ง มันก็ตั้งไม่ยากมันมีน็อตตัวหนึ่งครับเบอร์12ครับ คลายออกแล้วก็ มันมี ช่องเลื่อนไปทางซ้ายทางขวานะครับถ้าเกิดเลื่อนขึ้นมันก็จะทำให้มันตึงขึ้นนะครับ คลายน็อตเสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวานะครับ ให้มันตึงกว่าเดิมนะแล้วก็ล็อก ต่อไปเราก็จะมาประกอบคืนนะครับแล้วก็ไปเทสนะครับว่ามันเครื่องผ้าเราใช้ได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้ำมันจะเดนออกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ โอเคท่อน้ำเดน ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว เดนออกปกติแล้ว ตอนแรกน้ำมันไม่เดน เครื่องทำงานเป็นปกติแล้วนะครับ โอเคตัดได้ปกติ โอเคถือว่า จบงานเรียบร้อย